สิบสาม เกมสยองหากได้ลองเล่นรถเก่า หนึ่ง เสี้ยนซื้อมาเล่นโดยไม่ศึกษา หายนะจะตามมาเยือนกันในไม่ช้า สอง อู่รถไม่ใช่สวงสวรรค์ เข้าผิดที่ก็นรกดีๆนี่เอง สาม ของถูกล่อตาล่อใจ หลวมตัวเมื่อไหร่ มิจฉาชีพจะเอาเงินไปแดกโดยไม่รู้ตัว สี่ ปั้นรถจากซาก แม่งยากลำบากกว่าที่คิด เงินไม่พร้อมความรู้ไม่ถึง อย่าเพิ่งเริ่มลิลอง ห้า ความรู้ในโซเชียลมีทุกอย่าง พร้อมที่จะสร้างความสุขและทุกข์ได้ในเวลาเดียวกัน เสพให้เป็นเห็นหลายๆด้าน อย่าฝันหวานคิดเข้าข้างตัวเอง หก งานบางอย่างถ้าไม่ชำนาญทำเองไม่ได้ อย่าทะลึ่งดันทุลัง รถจะพังเสียกันซะเปล่าๆ เจ็ด เวลาเปลี่ยนสภาพรถเปลี่ยน ราคาก็เปลี่ยนตาม อ่านไม่ขาดอาจบาดเจ็บกันได้เสมอ แปด ค่าโง่รถเก่ามีราคาที่ต้องจ่ายทั้งเงินและเวลา เสียเงินนะไม่เท่าไหร่ เจ็บใจนี่สิหนักกว่า เก้า เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง ตังหมดตายคาขี้ช้างกันมานักต่อนนัก สิบ สนุกตอนทำบอบช้ำตอนขาย ชิบหายขาดทุนกันแล้วทุกราย สิบเอ็ด เล่นรถเก่าอยู่ดีๆ สุดท้ายเสียทั้งเพื่อนพี่น้องคนรัก เคสนี้มักเจอกันได้บ่อยๆ สิบสอง เสพข้อมูลผิดชีวิตเปลี่ยน หูหนักหูเบาเขาเล่าว่า ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ดี จะได้ไม่มีคำว่ารู้งี้ สิบสาม หลอกตัวเองว่าเล่นแล้วมีความสุข สุดท้ายจริงๆแล้ว แม่งทุกข์ชัดๆ เอวังก็ด้วยประการฉะนี้คัมภีร์เล่นรถเก่า
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม